หยกมังกรก็ จะเป็นไซส์ควายยักษ์นะครับ
ครับ
ที่ ส่วนตัวผมได้มาก็เลี้ยงไม่เบื่อนะครับ
ครับยักษ์เท่าไหนต้องบอกว่ายักษ์เท่าที่ทุกคนมองภาพได้ว่านี่คือได้แชมป์ควายยักษ์แล้วใช่ไหม
ครับผมหยกมังกรได้แชมป์ควายยักษ์ที่งานอุบลนะครับ
ครับกับวัยตอนนั้นเท่าไหร่
ตอนนั้น2 ปี 6 เดือนครับผม
ครับได้ถ้วยอะไรวันนั้นอ่ะ
ฟันน้ำนม ได้ แชมป์ควายยักษ์นะครับ
แชมป์ควายยักษ์แล้วก็อย่างไปประกวดหลายๆสนามได้ถ้วยอะไรกลับบ้าน
ก็เดินสายประกวด
ครับ
บ่อยอยู่นะครับ
ครับ
ปีที่แล้วก็ งานทุ่งฝนงานหลวงพ่อทองคำก็ได้ แชมป์รุ่นฟันน้ำนม แล้วก็งานบรบือก็ได้ที่3มาครับ
ครับนี่
แล้วก็ไปไกลถึงนครนายกนะครับ
นครนายกก็ไป
นครนายกก็ได้ที่4มานะครับ
ครับ นี่คือลูกของหยกจูเนียร์กับแม่ที่เป็นลูกของ
ครับ เจ้าแบงค์ครับ
แม่เขานี่ไม่ธรรมดา ประจำการอยู่ที่ไหน
ข้อควายลาดนาเพียงครับผม
พี่ตั๊กเป็นยังไงมองแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะไรบ้างอยากจะเติมอะไรให้พี่น้องฟังในเรื่องของที่เราเห็นตอนนี้
ก็ ลักษณะนี้ครับ
ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับพี่หลานหล่า Channel
ครับ
เราต้องแยกให้ออกระหว่างควายงามกับควายยักษ์เนาะแต่ตัวนี้มันจะมีกลมความเสน่ห์ตรงที่มีทั้งความงามเข้ามาเติมด้วย
ครับ
เพราะว่าวงเขาจะเป็นวงเขาควายงามนะครับ จะเป็นวงเขาคันช้อนกว้างนะครับ
คุยแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอดันหน้าไปหาทุกคนเห็นเลย
ครับ ครับ ครับได้ครับแล้วก็หน้าเขาก็จะหล่อครับครับหน้าหล่อครับ
ครับ ครับ หน้าหล่อหน้าสวย
ครับ ใช่ครับ จะ
ครับ
มีความที่เป็นควายงามเติมเข้ามาในความของโครงสร้างควายใหญ่ครับ
นี่คือความประทับใจที่พี่ตั๊กมองเห็นตอนนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
คุยกับทางพี่เก๋งต่อครับพี่เก๋งพอเราไปสนามไปนั่นไปนี่พี่น้องก็รู้จักเยอะแล้วก็ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทุกวันนี้เราก็ทำก็จะชื่อ Facebook ชื่ออะไรนะครับครับ
ดราก้อนฟาร์มเลยก็ได้ครับ
ดากอนฟาร์ม
ครับผมเดี๋ยวมันจะขึ้นครับผม
ก็พี่น้องก็เข้าไปตามได้เลย เบอร์โทรศัพท์ครับ
064-094-9425 ครับผม
อย่างถ้าพี่น้องอยากจะมามี3อย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื้อหรือว่าในเรื่องของโครงการไม่ว่าจะเป็นไปกับทัพตัวจริง3อย่างนี้อะไรที่เกิดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ รับผสมจริงอยู่นะครับ
ครับ
ผสมจริงไปกับแล้วก็มีโครงการก็รับนะครับมีพื้นที่ให้ผสมจริงก็ผสมอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ
ครับมาฝากอย่างนี้ยาวๆสัก 2-3 เดือนก็ได้
ได้ครับ
วันละเท่าไหร่
คิดวันละ200 บาทครับ
ครับตอนนี้ทับตัวจริงไปแล้วกี่ตัว
นับจำนวนประมาณ36 ตัวนะครับตอนนี้
ครับ36ตัวแล้ว
แต่ว่าควายมันเพิ่งเปิดผสมได้จะเข้าเดือนที่4นะครับ
แล้ว อย่างน้ำเชื้อนี่คิดว่าอยากจะมีแผนตอนไหนยังไงเอ่ย ในใจ
ผมคิดในใจ ได้สัก3 ปีครึ่งนะครับ
ครับ
ว่าจะเริ่มรีดลองมาใช้ดูให้พี่น้องเกษตรกรทางไกลลองเอาไปใช้ดูนะครับ
ครับ
ส่วนใกล้ๆก็ ผสมตัวก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ
ครับข้อเด่นของตัวนี้นะครับ3 ปีกับอีก
2 เดือนครับผม
ถ้าไล่น้ำหนักนี้อยู่ประมาณ 1,000 เท่าไหร่ 2,000 ได้ไหม
ไม่ถึงประมาณ ไม่ต่ำกว่า 1,200 ครับ 1,200 1,300 ต้องมีนะครับ
1,000
อย่าให้มาดูตัวจริงครับ
คือในรอบทุกคนครับในรอบการดูควายอ่ะล่ะก็บางทีเจ้าของควายก็ไม่ได้มีตาชั่งนะมันก็เลยไม่รู้ว่าจะ
ครับผม
กะเท่าไหร่เกณฑ์เท่าไหร่แต่ความสูงมีแน่นอนตอนนี้หน้าอยู่ที่
175มีแน่นอนครับตอนนี้
ข้างหน้าใช่ไหม
ครับผม
นี่คือควายอายุ3 ปีกับอีก
2 เดือนครับผม
ไม่ขี้เหร่นะ ต้องบอกว่าทุกคนครับสายพัฒนาต้องอย่างนี้
ครับผม
จะยักษ์ก็ได้จะงามก็ได้
ใช่ครับ
ครับ แม่ก็คือ157
ใช่ครับ
พ่อก็คือ
หยกจูเนียร์
ครับหยกจูเนียร์ครับ
ผมว่า ก็ส่งลูกได้กัน <laughs> เจ้าหยกครับ
เนาะ พี่เกียรติเห็นแล้วหรือยัง
พี่เกียรติเห็นแล้วครับพี่เกียรติก็ว่าใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ว่าตัวนี้แหละครับใหญ่
ยาว
ยาวด้วยครับ
เห็นได้เลยว่ายาว ยาวจริงๆนี่ยาวจริงๆคอก็เริ่มรู้สึกว่าเนี่ย
ครับผม
ดูกำลังจะเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะ
ครับผมกำลังจะ
กำลังเริ่มจะขึ้นแท่นพ่อพันธุ์แล้ว
ใช่ครับ
ไม่นานเกินรอตัวที่ใส่ตัวแรกทับตัวจริงผ่านไปแล้วกี่รอบผ่านไปแล้วกี่เดือน
น่าจะ3 เดือนแล้วครับได้แล้วครับ
น้ำเชื้อเป็นยังไงนะน้ำเชื้อ
ตอนนี้ยังไม่ได้รีดครับน่าจะ 3 ปีครึ่ง
ไม่ได้รีด ในใจเลยอยากจะให้พี่น้องยังไงมีแผนในใจว่า
ชุดถ้าชุด ผมจะทำชุด15 หลอดเลยครับ 5,000 บาท
5,000 บาท
ใช่ครับผมจะแถมเสื้อให้
เฮ้ยทำไมเยี่ยวแบบ พุ่งไกลมากเลย
ผมจะแถมเสื้อสวยๆครับเสื้อเจ้าหยกมังกรให้
พุ่งไกลมากเลย อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับมีกี่สีครับ
ไปใส่รอๆเลยใช่ครับผม ตอนนี้มีสีเดียวครับ
สีแดงเลย
ครับ
งามมากนี่สวยมาก
ครับผม
กี่ตัวกี่รางวัล
10 รางวัลนะครับ
10 รางวัล
ครับผม
ถ้ามาก็คือว่าค่าทับ 5,000 ได้เสื้อกับบ้านตัวนึง
ครับ แล้วก็ ระยะ ทาง20 กิโลผมรับส่งให้ฟรีครับ
25 ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค25 กิโลทุกคนครับ26 กิโลนะ เติมไปสัก20 บาทค่ากาแฟเจ้าของคนขับรถ
ครับผม ครับผม
ครับนี่
มีรถรับส่งให้ฟรีครับ
ครับ ถ้าเป็นเรื่องของอนาคตอยากจะเติมในเรื่องของความสูงเท่าไหร่อยากจะมีน้ำหนักเท่าไหร่อยากจะได้อะไรในเรื่องของความสุขทางใจที่เรา พอมันจะเป็นไปได้
จริงๆที่ผมนำตัวนี้เข้ามานะครับ
ครับ
ผมหวังว่าถ้าเต็มควายมา175ผมก็คือประสบผลสำเร็จแล้วครับ
มันน้อย
ครับ
น้อยน้อยอยู่นะตอนนี้เท่าไหร่นะ
ครับ 3 ปี 2 เดือนครับ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้
175ครับ
ก็ครบแล้วนะ
ครับผม
ประสบผลสำเร็จประเด็นแรกก็คือจบเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
โอเคสำเร็จแล้วอันที่สองคือ
น้ำหนักครับ
น้ำหนักอยากได้เท่าไหร่
อยากได้ที่ 1,500 กิโลขึ้นนะครับ
ความเป็นไปได้มันจะเป็นได้ไหมมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
ผมคิดว่าได้นะครับ
ได้ไหม
ได้ครับเพราะมันเป็นควายโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วครับ
เหลืออีก300กิโลทุกคนครับเลยรอติดตามแต่เจ้าของควายเลี้ยงยังไงวิธีการเลี้ยงมาพี่ตั๊กมาหน้าตรงอย่างนี้เลย
ครับผม
บอกวิธีการเลี้ยงเคล็ดลับเผื่อพี่น้องอยากจะเอาไปร่วมด้วยในการพัฒนา
ผมว่า คนที่เลี้ยงควายใหญ่เลี้ยงพ่อพันธุ์มันต้องเอาใจใส่ต้องมาที่หนึ่งแล้วครับ
มีอะไรบ้างเช้ามา
หญ้าครับ
กี่กิโล
หญ้าผมจะใช้ประมาณ30 กิโลน่าจะได้ครับ30 กิโลครับ
หญ้า30กิโลหญ้าสดหรือหญ้าแห้ง
หญ้าสดครับ
หญ้าสดหญ้าแห้งเท่าไหร่
หญ้าแห้ง20ครับ
ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าคอนเทนต์รู้สึกว่าจะไปทางซีเรียสนะ <laughs> แต่ต้องบอกว่าเราจะเอาประโยชน์เนี่ยสูงสุดให้กับทุกคนเพื่อในการเลี้ยงเพราะถ้ามีพันธุกรรมก็ต้องบวกน้ำเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วก็วิธีการเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเราจะเอาเรื่องราวแบบนี้ส่งต่อให้เกษตรกรให้เห็นหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเห็นพันธุกรรมควายใหญ่แล้วก็จะไปเดินตามสนามใช่ไหม
ใช่ครับผม
หลังบ้านค่อยมาถามในเรื่องของวิธีการเลี้ยงว่าเป็นยังไงแล้วถ้าในรอบปีนี้ซีซั่นนี้ฤดูกาลนี้อยากจะไปสนามไหนด้วย
ครับผม ปีนี้ผมคิดว่าในใจผมนะครับ
ครับ
ก็อยากจะไปทุกสนามแล้วครับปีนี้
แล้วผลประกอบการบอกว่า
ถ้วยคือรางวัลคือกำไรครับแต่ว่าไปเอาความสุขครับ
ครับ นี่
เห็นพี่เห็นน้อง
โดยหลักๆแผนให้พี่น้องหน่อยเผื่อพี่น้องอยากจะไปเห็นตัวจริงเลยจับที่ไหนยังไงเลยโดยหลักๆ
งานชาติขอนแก่นก็น่าจะไปนะครับ
โอเค
ครับผม
อุทัยไหมงานอุทัยที่เป็นแบบ
อุทัยนี่
หัวเรือใหญ่เลยนะ
ครับอุทัยต้องไปทุกปีครับ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาไปไหม
ไปครับผมอุทัยก็ไปครับ
เรื่องไข่นี่ไม่ต้องพูดถึงไข่นี่รู้สึกว่าเป็นใบใหญ่มากนี่ไหมแน่นเป็นก้อนเลยนี่3 2ดูเลยครับ ฟึบ ไข่แน่นมาก
ไข่สวยครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่พื้นที่มันค่อนข้างร้อนนิดนึง
ครับผม
เพราะว่ามันประมาณช่วงบ่ายๆนะ
ใช่ครับ
ครับบรรยากาศก็จะเติมเต็มความสุขประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ยิ้มใดไม่เท่ายิ้มของพี่เก๋งกับทางพี่ตัก ยิ้มสวยๆก่อนถอนสายบัวด้วย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่าก่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดาด้วย พี่ตักเดาให้ก่อน
อุ้ยเดาไม่ได้ครับ
พี่ตั๊กจะร้องเพลงปิดใช่ไหมครับร้องเพลงปิดใช่ไหมครับ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง พี่ตักร้องเพลงเร็ว
ยังจะให้ลองอีก
ร้อง
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เขา
อ๋อเด็กเลย โอเคครับสำหรับวันนี้แล้วนะต้องขอบคุณกับทางสองพี่ครับพี่ตักแล้วก็พี่เก่งเนาะครับที่ได้ให้หลานหลามมา
ครับ
พาพี่น้องเยี่ยมชมอยู่ที่ฟาร์มของเราคือ
ครับผม ดราก้อนฟาร์ม
ครับ
ครับผม
ที่มาของดราก้อนคืออะไร
ชื่อลูกชายครับ
ชอบนะ
ครับผมชื่อลูกชายครับ
ดราก้อนนี่ก็อายุเท่าไหร่นะตอนนี้5ขวบ
ตอนนี้5 ขวบครับ
ครับนี่แหละครับผู้ที่จะพาดราก้อนฟาร์มส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะเร็วๆนี้ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
พ่อนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความผูกพันให้มันเกิดเป็นวิถีของคนกับควายสู่ Family Happy
ครับผม
Family แปลว่าอะไร
ครอบครัวครับ
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แล้วต้องขอบคุณไปแล้วครับพี่เก่งครับไป
ครับ
ทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ